เกาะจูจูกับผีบ้านไร่เก่า The Haunted Farmhouse in Jeju เกาะจูจูซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเกาหลีใต้ เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมสูงสุด ทั้งจากนักท่องเที่ยวในประเทศและต่างประเทศ ด้วยทัศนียภาพที่สวยงามของชายหาด ภูเขา และน้ำตก แต่บางสถานที่ในเกาะนี้ กลับมีประวัติที่ไม่น่าจะเป็นที่รู้จักดี เนื่องจากเป็นสถานที่หลอนที่หลายคนหลีกเลี่ยงการไปเยือน หนึ่งในสถานที่หลอนที่สุดบนเกาะจูจูคือ บ้านไร่เก่า The Haunted Farmhouse ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากตัวเมืองแหล่งท่องเที่ยวหลัก และมักถูกมองข้ามโดยนักท่องเที่ยวทั่วไป เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านไร่แห่งนี้ ได้กลายเป็นตำนานผีที่เล่าขานกัน ในหมู่ชาวเกาะจูจู และผู้ที่เคยมีประสบการณ์หลอนจากที่นี่ บ้านไร่เก่าแห่งนี้เป็นบ้านเดี่ยว ที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และในสมัยนั้นมันเป็นบ้านที่เคยเป็นของครอบครัวเกษตรกร ที่ทำการเพาะปลูกข้าวและเลี้ยงสัตว์ ชาวบ้านในพื้นที่กล่าวว่า บ้านหลังนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของชายวัยกลางคนชื่อ คิมซอกจู และภรรยาของเขา ซึ่งทั้งคู่มีชีวิตที่สงบสุข และทำงานอย่างหนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว แต่ในปี 1930 เรื่องราวของบ้านไร่หลังนี้ ได้เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ครอบครัวของคิมซอกจูถูกโจรปล้นและฆ่าตายในบ้าน พวกเขาอ้างว่าได้ยินเสียงสวดมนต์และเสียงคร่ำครวญจากห้องนอน ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงบ หลังจากเหตุการณ์นั้น บ้านหลังนี้ก็ถูกทิ้งร้างไปหลายสิบปี และในที่สุดกลายเป็นที่ร้างที่มีชื่อเสียงในเรื่องความหลอน แม้จะถูกทิ้งร้างไปหลายปี แต่บ้านไร่เก่ายังคงถูกพูดถึงในหมู่ผู้คนในพื้นที่ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ชอบค้นหาสถานที่ลี้ลับบางคน ที่พยายามเข้าไปสำรวจสถานที่แห่งนี้ ก็มักจะได้เจอกับประสบการณ์ที่ยากจะอธิบายได้ หนึ่งในเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุด เกิดขึ้นกับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่มาถึงเกาะจูจูเพื่อพักผ่อน และเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง พวกเขาได้ยินเสียงเกี่ยวกับบ้านไร่เก่า และตัดสินใจไปสำรวจในตอนกลางคืน เพื่อสัมผัสกับบรรยากาศหลอนๆ และเก็บประสบการณ์ที่น่าจดจำ เมื่อกลุ่มนักท่องเที่ยวเข้าไปในบ้าน พวกเขารู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่ปกคลุมทุกห้อง ภายในบ้านเต็มไปด้วยฝุ่นและซากปรักหักพังที่ยังคงหลงเหลือจากอดีต แม้ไม่มีใครอยู่อาศัย แต่พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงประหลาดๆ เช่น เสียงฝีเท้าที่เดินไปมาในชั้นสองและเสียงเหล็กกระทบกัน เมื่อพวกเขาเข้าไปในห้องนอนใหญ่ พวกเขาพบว่าแสงจากไฟฉายเริ่มจางหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ และเสียงแปลกๆที่ดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้อง เป็นเสียงสะอื้นของผู้หญิงที่คล้ายจะมาจากใต้เตียง หนึ่งในสมาชิกกลุ่มที่เป็นผู้หญิงบอกว่า เธอรู้สึกถึงการสัมผัสจากบางสิ่งบางอย่างในตอนนั้น ขณะยืนอยู่ใกล้ๆหน้าต่างเธอรู้สึกได้ถึงมือเย็นๆที่จับข้อมือของเธอแน่น และทันใดนั้นเธอเริ่มรู้สึกว่าเธอกำลังถูกดึงลงไปที่พื้น เหตุการณ์นั้นทำให้พวกเขาตัดสินใจรีบออกจากบ้านในทันที แต่เมื่อลงจากบันได พวกเขาก็พบว่าเส้นทางเดินกลับนั้นเริ่มเปลี่ยนไป บางครั้งพวกเขารู้สึกว่า ห้องที่เคยเห็นเพียงไม่นานก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นห้องอื่น แม้จะใช้เวลาไม่กี่นาทีในการเดิน แต่เส้นทางกลับดูเหมือนยาวนานจนเกินไป จนพวกเขารู้สึกว่าเวลาผิดปกติ ในที่สุดกลุ่มนักท่องเที่ยวก็สามารถออกมาจากบ้านได้ และพวกเขาทุกคนมีความรู้สึกแปลกๆเหมือนกับว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่ติดตามพวกเขามา หรือบางสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้กลุ่มนักท่องเที่ยวตกใจ กลุ่มนักวิจัยจากหน่วยงานสืบสวนเรื่องลึกลับในเกาหลีใต้ ได้เข้าไปตรวจสอบบ้านไร่เก่า และทำการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่นี้ โดยพวกเขาก็ได้พบว่า บ้านนี้มีการเปลี่ยนแปลงแปลกๆทุกครั้งที่มีคนเข้าไปอยู่ เช่น อุณหภูมิในบ้านที่ลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว หรือเสียงลมที่พัดดังในขณะที่ไม่มีลมภายนอก การศึกษาประวัติบ้านก็พบว่า เหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในปี 1930 มีความรุนแรงเกินกว่าที่คาดการไว้ ซึ่งอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้วิญญาณของผู้ที่เสียชีวิต ยังคงวงเวียนอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ในปัจจุบันหลายคนยังคงเชื่อว่า บ้านไร่เก่าในเกาะจูจูเป็นสถานที่ผีสิง และแม้จะมีการพยายามปรับปรุงสถานที่เพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่ก็ไม่สามารถทำให้ความหลอนในบ้านนี้หายไปได้ สถานที่แห่งนี้ยังคงถูกทิ้งร้าง และมีแต่ชาวบ้านบางกลุ่มที่หลีกเลี่ยงไม่เข้าไป ความเชื่อเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ยังคงเป็นที่พูดถึง ในหมู่คนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบเรื่องราวผีสิง นักท่องเที่ยวที่มาเยือนเกาะจูจู จึงควรระมัดระวัง เมื่อได้ยินถึงบ้านไร่เก่า เพราะมันไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวธรรมดา แต่ยังเป็นจุดที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่หลอน และการหลบหนีจากสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้